ดีด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาดูประเทศอะไรเอ่ยนะครับ ทุกคนน่าจะเห็นหน้าปกแหละ นั่นก็คือประเทศเยอรมนีของเรานั่นเอง วันนี้เราก็จะมาเล่าประวัติความเป็นมาของเยอรมัน เป็นทางประวัติศาสตร์ที่หนึ่ง แต่ไม่รู้ว่า อันนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจริญไหม และทุกคนจะฟังจนหลับไหม ก็รับฟังกันเลยนะครับ ภาคยุโรปกลางมีรัฐองค์ประกอบ 16 รัฐ มีพื้นที่ 357,021 ตารางกิโลเมตร และมีประชากรทั้งหมด 83 ล้านคน ซึ่งถือเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในสหภาพยุโรป และมากที่สุดอันดับสองในทวีปยุโรป รองจากรัสเซีย มีเมืองหลวงและมหานครที่ใหญ่ที่สุด คือกรุงเบอร์ลิน และยังเป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดของประเทศ มีศูนย์กลางทางเศรษฐีอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ต และภูมิภาคที่มีขนาดใหญ่ที่สุดก็คือ รัวร์ เยอรมนีมีระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย เชิงเสรีภาพและรัฐสวัสดิการ มีพรมแดนทางทิศเหนือติดทะเลเหนือเดนมาร์กและทะเลบอลติก ทิศตะวันออกติดโปแลนด์และเช็กเกีย ทิศใต้ติดออสเตรียและสวิตเซอร์แลนด์ ทิศตะวันออกตกติดฝรั่งเศส ลักเซมเบิร์ก เบลเยียม และเนเธอร์แลนด์
Deutschlandlied.
เอาล่ะ อ่านผิดๆถูกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่แค่เพียงเป็นแค่สั้นๆนิดนึง นิดเดียวจริงๆ